พระคัมภีร์บอกว่าข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่า ข้าพเจ้าจะเห็นความแสนดีหรือพระคุณของพระเจ้าที่ในแผ่นดินของคนเป็นในหนังสือสดุดีบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อสิบสามพูดอย่างนั้นนะครับพี่น้องจะฟังคำพยานว่าพระเจ้าแสนดีและขอให้พี่น้องมีประสบการณ์กับพระคุณและความแสนดีของพระเจ้าเช่นกันครับขอบพระคุณครับ
พอเปิดขึ้นมาอาจารย์หมอวรุณ สวัสดีครับ พี่น้องครับ ผมรักพี่น้องนะครับ ผมรักพี่น้องเหรอ คำว่ารักอะได้ยินมาเยอะแล้ว ไม่เชื่อ สวัสดีค่ะ ชื่อธัญธรบุญแจ่มค่ะ ตอนนี้อยู่ที่รัฐโอไฮโอนะคะ แต่ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่นี่ อยู่ที่ประเทศไทยอะค่ะ มีธุรกิจเกี่ยวกับเครื่อง ประดับเครื่องเงินส่งออก ธุรกิจไปได้ดีมาก แต่การที่ธุรกิจเราดีตอนนั้น เราไปกราบไหว้ไปขอกับไสยศาสตร์ลึกลับ ใครว่าที่ไหนดี แม้กระทั่งกับตัวเอง จะไปผูกสายสิญจน์ จะไปนอนโลงศพ จะไปทำตุ๊กตาผูก จะไปสร้างพระองค์ใหญ่บนเขา ถือทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่มันไม่เป็นประโยชน์อะไรเลย เราก็จะมาเที่ยวต่างประเทศกันไปมาไปมา เสร็จแล้วลูกสาวอยากมาเรียนต่างประเทศบ้าง คุณแม่ก็สนับสนุน กลายเป็นว่าเขาก็ห่างจากเราไปเลย ตั้งแต่อายุเขาสิบขวบ เราก็มุ่งมั่นทำงานทำธุรกิจหาเงินเลี้ยงลูกน้อง ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกน้องอยู่กับเรารักเรา ใส่ใจกับลูกน้องกับพนักงานทั้งหมดเลย เลยลืมไปว่าเรามีลูกอยู่ที่เมืองนอกเราส่งแต่เงินให้เขา เกิดแยกออกไปหนึ่งแล้วค่ะ พอมาอีกสักระยะหนึ่งลูกชายคนโตขึ้นมา เขาก็บอกอยากอยู่เมืองนอกเหมือนพี่สาวบ้าง อยากไปเรียนต่างประเทศบ้าง ลูกสองคนออกจากอ้อมอกแม่แล้ว ตัวเองก็มีปัญหาชีวิตกับสามี ตอนหลังมา เราเพิ่งมารู้ว่าสิ่งที่เราทำอะค่ะ มันทำให้ไปคนละทิศละทาง ลูกอยู่คนละที่ คุณแม่อยู่ตรงหนึ่ง คุณสามีก็ไปอีกที่หนึ่ง เอ๊ะ เราสร้างมาทุกสิ่งทุกอย่าง พนักงาน สามสี่ร้อยคนเนี่ย เขารักเรา เขาอยู่กับเรา ตอนที่เขาทำงาน ตอนที่เขาได้ผลประโยชน์จากเรา แล้วเรากลับมาบ้าน นั่งอยู่คนเดียวค่ะ ห้อง home theater จะใหญ่แค่ไหน คุณจะมีทีวีดู คุณจะมีคนทำกับข้าว ให้คุณทานทุกวัน คุณอยากไปไหน คุณทำอะไร ไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะ จิตใจมันห่อเหี่ยว มันแห้งแล้ง พ่อแม่ก็เสียชีวิตไปตั้งนานแล้ว คือน้องสาวก็เสีย คือไม่มีใครเลยในครอบครัว มีวันหนึ่งเรานั่งดูทีวี แล้วเปิดทีวีทิ้งไว้ แต่เรา เราไม่รู้เราอยู่เพื่ออะไร หาเพื่ออะไร พอบริษัทเลิกไม่อยากกลับบ้าน ไปค่ะ ไปมอ ไปห้างไหนอยากได้อะไรชี้เลยค่ะ ขนกลับมาจนพนักงานมาส่งที่บ้านค่ะ เสื้อผ้า ซึ่งมาถึงปุ๊บโยนไปเลยค่ะ เราไม่ได้ใส่ไม่ได้ใช้ ความรู้สึกที่มันเหงาที่มันว้าเหว ดูหนังคนเดียวทุกวัน นอนคนเดียวทุกวันเนี่ย เป็น ยี่สิบ ปีค่ะ เกิดเป็น depress ขึ้นมา บางครั้งก็มีความสุขกับการที่เราสิ่งที่เราทำแต่มันไม่มีความหมาย บางครั้งไปค่ะ ขับไปไหนก็ได้ขึ้นเหนือลงใต้คนเดียว เหยียบไปเลยค่ะ ร้อยห้าสิบ ร้อยเจ็ดสิบ หลายครั้งค่ะ ที่เอาสะพานพระรามเก้านั้นเป็นที่วัด วันใดวันหนึ่ง ฉันดิ่งลงไปตรงนี้ จบ ฉันไม่อยากมีอะไรแล้ว แต่ก็มีการโทรคุยกับลูกสาวนะคะ คุณแม่โทรมาตีสองตีสาม ลูกสาวตกใจ เอ๊ะ ทำไมคุณแม่ไม่หลับไม่นอน แต่จะไม่ให้ลูกรู้ว่าเกิดอะไรกับตัวเอง แค่บอกลูกว่าคุณแม่นอนไม่หลับ คือขับรถไปไม่รู้ตัวค่ะ มาฟื้นอีกที ได้ยินแต่เสียงรถหวอปอเต็กตึงอะค่ะ ปอเต็กตึงเนี่ยไปรับจากที่เกิดเหตุ แล้วเข้าไปที่โรงพยาบาล หูเรารู้ได้ยินว่ามีพนักงานมีทุกคนร้องไห้อยู่รอบตัวเรา แต่ทำไมจิตใจเรา มัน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 ไม่ยินดียินร้ายกับอะไรค่ะ เพราะคนที่เราต้องการคือใคร สามีลูก แต่ไม่มีใครอยู่ใกล้เราสักคน ความรู้สึกนั้นมันมันยิ่งเพิ่มให้เราแย่ไปอะค่ะ แล้วก็เลยใช้ชีวิตอยู่กับยา กลางคืนไม่นอนค่ะ เราก็จะสวดมนต์ ไม่รู้สวดอะไรค่ะ บทอะไรมาสวดได้หมดค่ะทั้งคืน ตื่นเช้ามาก็ต้องทำเป็นแบบสดชื่น อาบน้ำแต่งตัวเข้าออฟฟิศ ทำเป็นแบบตัวเองแข็งแรง ไม่อยากให้ใครรู้ว่าตัวเองเจอปัญหาชีวิตครอบครัวยังไง มีเลขานะคะ เขาจะคอยไปดูพฤติกรรมคุณแม่ ถ้าไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นเนี่ย คุณแม่ไม่มีชีวิตแน่นอน คุณแม่อยู่อย่างนี้ไม่ได้ ลูกชายเอามาอยู่ด้วย ตอนนั้นลูกชายเพิ่งอายุสิบหกเองค่ะ เขาก็ข้ออ้างว่าให้มาอยู่เป็นเพื่อน เราก็อยู่กันแม่ลูก แต่ตอนนั้นหัวใจมันมันพองโต มันมีความสุขค่ะ อยู่กับลูกชายสองคน โอ้นี่เหรอชีวิตที่แท้จริง การที่เรามีคนที่เรารักอยู่กับเรา ได้วีซ่าสี่ปี จะครบสี่ปีละ ไปยื่นต่อ เขากลับไม่ให้ต่อ ลูกสาวก็บอก มาอยู่กับหนูไหม จะได้เลี้ยงน้อง ก็โอเค เดี๋ยวคุณแม่จะอยู่ด้วยสักห้าเดือนหกเดือน พอมาอยู่กับลูกสาวที่อเมริกา พออยู่กับหลาน เราก็ใจดีขึ้น แต่ลึกๆก็ยังเหงาอยู่ เพราะเราไปไหนไม่ได้ บังเอิญรู้จักกับน้องคนหนึ่งที่อยู่ที่นี่ อุ๊ย ไม่ได้ไปไหน ไปบ้านน้องคนนี้กันไหม เรามี สามัคคีธรรมกันนะ เรารู้จักกับพระเจ้า พระเจ้าคือใคร พระเจ้าคือพระเยซู พระเยซูเราเห็นมาตั้งแต่เราเห็นชื่อพระเยซูติดบนต้นไม้ตั้งแต่เราเล็กๆ เรารักพระเยซู แล้วทำไมต้องไปรักพระเยซูล่ะ ไปก็ไป ความคิดตอนนั้นนะคะ ก็ไปเริ่มนมัสการด้วยกัน ไปเขาก็ร้องเพลงก็ ก็ทำไปกับเขาไป ทำไมมาหาพระเยซูต้องมาร้องเพลง เราทุกข์ตาย เรามีความทุกข์อะ เราทำไมต้องร้องเพลง ต้องมีสันติสุขล่ะ ไปครั้งแรก พอ พอไปครั้งที่สอง ครั้งนี้เขาบอกว่า คุณพี่ไปอีกไหม อ่ะ ไปก็ได้ ไม่มีอะไรทำ ก็ไป พอไปครั้งที่สอง เรามีความรู้สึกว่า เราได้ปลดปล่อยค่ะ แล้วเนื้อหาของเพลงที่นมัสการ ทำไมมันซึมเข้ามา ทำไมจิตใจเรามันเบา นี่คือสิ่งที่เราตามหาหรือ นี่หรือคือความรักเหรอความรักพระเยซูมันหลั่งลงมาแบบนี้เหรอท่วมท้นตัวเรามันเป็นแบบนี้หรือความรักมันไม่ใช่ความรักของมนุษย์ใช่ไหมความรักของมนุษย์คือการตอบแทนคือการแลกเปลี่ยนพระเยซูรักเราท่านไม่ต้องการอะไรจากเราเลยน้องเขาบอกว่าพี่รู้สึกยังไงพี่รู้สึกดีนะแต่ว่าพี่ปวดหัวมากพี่ไม่รู้เป็นไรคุกเข่าลง พี่หนักหัวพี่ลุกไม่ได้เลยน้องเขาต้องเข้ามาพยุงแล้วน้องเขาก็มาบอกว่า พี่พี่ต้องยอมนะยอมอะไรฉันเป็นหนึ่งมาตลอดฉันจะต้องยอมใครฉันต้องยอมอะไรเหรอคือในในใจตัวเองอะค่ะเป็นคนที่หยิ่งยโสยอมรับว่าตัวเองแย่มากน้องเขาบอกพี่ต้องยอมนะถ้าพี่ยอมแล้วพี่จะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคล้ายกับมีอะไรมาบีบเราเหมือนไม่ให้ยอมไม่ได้ไม่ได้ฉันต้องเป็นฉันจนน้องเขาต้องบอกว่า พี่ต้องยอมพี่ต้องเชื่อ ฉันทุกข์มาตลอดแล้วดูสิถ้าฉันยอมตรงเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นก็เลยยอมค่ะลงไปกับพื้น ลุกขึ้นมา มันเบาค่ะมันสบายมันรู้สึกว่าคนที่นั่งอยู่รอบเราสายตาที่เขามองเราเขารักเราจริงๆ เขาไม่ได้หวังอะไรเลยเขาแค่อยากให้เราถูกปลดปล่อยแค่เขาอยากให้เราอ่ะมีความรู้สึกว่าเห็นความรักที่แท้จริงอาทิตย์ที่สามต่อไปก็ไปอีก ไปรู้สึกใจเราเบิกบานขึ้นก็ร้องเพลงด้วยสันติสุขเรารู้แล้วว่าอ๋อ ทำไมเราต้องร้องเพลงนมัสการ ทำไมเราจะต้องถวายเกียรติมันเริ่มซึมซับเข้ามา พอซึมซับเข้ามาเราทะนงตัวเองค่ะว่าเห็นไหมพระเจ้ารักฉันพระเจ้าอยู่กับฉันมีโอกาสได้กลับไปเมืองไทย แล้วน้องเขาก็บอกว่าอาจารย์หมอจะไปเมืองไทยนะตอนที่ไปงานฟื้นฟูตอนนั้นก็ไปพบอาจารย์หมอนะคะไปรับไฟเขาล้มก็ล้มกับเขาก็รับโอ้ พระเจ้าอยู่กับฉันพระเจ้ารักฉัน ก็แค่นั้นค่ะไม่ได้แบบซึมซับอะไรมากมายแค่ได้รับว่าพระเจ้าอยู่กับฉันแล้ว ด้วยความเย่อหยิ่งกลับคืนมาพระเจ้ารักฉันกลับมาที่นี่น้องเขาชวนไปบ้านพระเจ้าอยู่กับพี่แล้วไม่เป็นไรพี่โอเค ไปมั่งไม่ไปมั่ง เหมือนเริ่มเริ่มจะออกอะค่ะทีนี้ก็ได้มีโอกาสกลับไปเมืองไทยครั้งหนึ่งเพราะว่ากับอดีตสามียังไม่จบพระเจ้าสอนเรานะให้เรารักเป็นให้อภัยให้ได้จากที่ไม่ได้เข้าไปบริษัท ห้าหก ปีเดินเข้าไปเลยแล้วเข้าไปในห้องที่เราเคยทำงานแล้วอดีตสามีก็นั่งอยู่ในนั้นเข้าไปหาเขาไปสวัสดีเขากอกอดเขาเขางงเขาบอกว่ามาไม้ไหน รักอะไม่ได้คิดไม่ได้โกรธอะไรเขาเขาฟ้องเลขาเราไล่ลูกน้องระดับผู้จัดการ สิบกว่าคนออกบีบออกหมดเลยค่ะตัวเลขาเราก็ถูกฟ้องด้วยอู้ทำไมเขาทำขนาดนี้ในเมื่อเราอภัยให้เขาแล้วเรารักเขาอยู่อะกลับมาที่อเมริกาอีก ความโกรธกลับมา พระเยซูบอกรักเราแล้วทำไมต้องเกิดเหตุการณ์นี้อีก หนำซ้ำที่บ้านสวนพายุเข้าต้นไม้สิบยี่สิบกว่าต้นที่ปลูกไว้ต้นใหญ่ๆพังราบเป็นหน้ากอง ท่อประปาแตกโดยที่ไม่เห็นประปามาแจ้งว่าแท้งน้ำทั้งแท้งอะหมดเพราะบ้านสวนหลังนี้ จ่ายค่าน้ำไปสองหมื่นกว่าบาทจ่ายค่าต้นไม้ไปเป็นแสนก็ลูกเชื่อพระเจ้าแล้วลูกรักพระเจ้าแล้วลูกต้องมาเสียเงินต้องมาวิ่งเต้นขึ้นโรงขึ้นศาลปกป้องลูกน้องเพื่ออะไร ความคิดอยากทำร้ายตัวเองกลับมาอีกโทรหาน้อง พี่ไม่อยู่ละพี่จะไปพี่จะไปไหนพี่ไม่รู้พี่จะไปไหน น้องเขาบอกว่า คำเดียว กลับมาหาพระเจ้าเถอะ กลับมาหาความรักของพระเจ้าไหม มาหาพระเจ้าแล้วไงก็เรารักพระเจ้าพระเจ้าอยู่กับเราแล้วทำไมพระเจ้ายังทำร้ายเราไม่จบ เราคิดว่าพระเจ้าทำร้ายเรา น้องเขาก็บอกว่า งั้น พี่ฟังหนูนะ หนูอยากให้พี่ได้รู้จักกับอาจารย์ผู้หนึ่งอาจารย์โทรมาท่านอยู่ต่างเมืองค่ะท่านยังโทรมาท่านถามคำเดียวว่าพี่จะเลือกทางไหนพี่จะไปทางขาวหรือทางดำมันมีสองทางเท่านั้นถ้าพี่ไปทางดำพี่ก็ไปทางเดิมยังไงก็แย่มาแล้วไปทางเดิมเหมือนที่พี่เคยไปเคยเห็นเคยรู้แล้วทำไมพี่ไม่เลือกทางที่มันสว่างทางที่มันสว่างคืออะไร มันจะสว่างจริงไหม แล้วอาจารย์ก็หนุนใจ อาจารย์บอกว่าเชื่อใจพระเจ้านะ ฟังพระเจ้าใหม่อีกครั้งหนึ่ง ให้พี่ถ่อมใจลงให้สุดให้พี่เชื่อฟัง ก็ได้เพราะเราไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆแล้วไม่ควรนะคะไม่ควรที่จะเลือกทางของพระเจ้าเป็นทางสุดท้ายเราควรจะเลือกทางพระเจ้าเป็นทางแรกในชีวิตแต่ตอนนั้นเราไม่รู้ ก็เลยกลับมาหาพระเจ้าอย่างจริงจังเข้ามาในกลุ่มไลน์มาหาน้องคนนี้น้องเขาก็จะโทรมาหนุนใจพี่เป็นยังไงแล้วตอนหลังมาก็มีการอธิษฐานตอนเช้ากันทุกเช้าตอนนี้เขาอธิษฐานเริ่มหกโมงเช้า หกโมงเช้าเลยเหรอ บางทียังไม่ได้นอนเลยหกโมงเช้าแต่ตอนนี้พอบอกจะอธิษฐานหกโมงเช้าต้องนอนนะเราต้องตื่นอธิษฐานเจอพี่น้องนะพอตอนหลังมาเปลี่ยนเป็นเจ็ดโมงเช้าอธิษฐานทุกเจ็ดโมงเช้าด้วยกันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ มีสันติสุขมากขึ้นเพราะว่า ใจเราได้พบความรักที่แท้จริงของพระเจ้า ค่ะนี่คือการกลับมาหาพระเจ้าครั้งที่สองค่ะ เราเชื่อในความรักของมนุษย์เราเชื่อว่าเรารักใครสุดใจเขาจะรักเราสุดใจ แต่มันไม่ใช่ ย้อนกลับไปนิดนึงตอนที่รู้จักอ่ะน้องเขาแนะนำว่าให้ฟัง YouTube ของอาจารย์หมอวรุณอาจารย์หมอวรุณคือใครไม่รู้พอเปิดขึ้นมาอาจารย์หมอวรุณสวัสดีครับพี่น้องครับผมรักพี่น้องนะครับผมรักพี่น้องเหรอคำว่ารักอ่ะได้ยินมาเยอะแล้วไม่เชื่อฉันเคยเจอมาแล้วผู้ชายปากหวานฉันจะไม่ฟังผู้ชายคนนี้ฉันจะไม่เชื่อใครอีกแล้ว ไม่ฟังฟังคนอื่นก็ได้นี่คือการรับไฟโดยการฟังจากอาจารย์หมอกลับมาฟังอาจารย์หมอ เวลาอาจารย์หมอพูดสวัสดีครับพี่น้องทำไมถึงมีความรู้สึกว่าเพราะจังเลยคำพูดเนี้ยเพราะจังอยากฟังต่อฟังซีรีส์ตอนนี้แล้วอุ๊ยตอนต่อไปท่านจะพูดถึงเรื่องอะไรท่านจะหนุนใจเราอะไร เอาพระคำของพระเจ้ามาบอกอะไรเตือนอะไรเรา แล้วมันโดนไปหมดนะคะ ทุกวันนี้กลายเป็นคนมารักตัวเอง ไม่ได้รักตัวเองเพื่อให้คนอื่นมารักนะคะ รักตัวเองเพื่อให้พระบิดาบนสวรรค์รู้ว่าเรารักพระบิดา ทำทุกอย่างเพื่อถวายเกียรติ อธิษฐานต่อ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกวันขอให้พระองค์นำทาง นำชีวิตตรัสกับลูกมาว่าตื่นเช้าลูกจะทำอะไร ลูกจะพูดอะไร ลูกจะคิดอะไร เพื่อถวายเกียรติ นี่คือนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตพี่ เรื่องราวต่างๆที่เคยจำได้ทุกเม็ดทุกช็อตไม่มีในหัวแล้วค่ะ กางเขนอยู่ข้างหน้า พระเจ้าพระเยซูเท่านั้นที่ตายแทนเราได้ ก็อยากหนุนใจพี่น้อง ถ้าเรามาอยู่ท่ามกลางความรัก มาอยู่ในอ้อมกอดของพระองค์แล้วเนี่ย ขอแค่จิตใจเราสัตย์ซื่อ ขอให้เราใจเชื่อฟัง ให้เราถ่อมลง พระองค์บอกว่า เรายิ่งถ่อมยิ่งต่ำ พระองค์จะยกชูเราสูงขึ้น นั่นคือความเป็นจริงค่ะ พระองค์ยกชูเราไว้ตลอด พระองค์ไม่เคยทิ้งเรา พระองค์ไม่เคยปล่อยมือเรา อยากให้ทุกคน รู้จักตรงนี้ อยากให้ทุกคนทุกคนในโลกใบนี้รู้จักกับพระเจ้า พระเจ้าไม่ใช่แค่คำพูดว่าพระเจ้า พระเยซูไม่ใช่แค่แบบใครก็มองเห็นกางเขน พระเยซูบนกางเขน แต่ท่านยิ่งใหญ่กว่านั้น ถ้าได้มาเรียนรู้ ทำไมท่านถึงยอมแบกกางเขน ทำไมถึงท่านถึงยอมถูก ทิ่มแทงด้วยหอกแหลมคม ทำไมท่านถึงยอมที่จะให้คนถุยน้ำลายใส่ แล้วพวกเราเป็นใครต่ำต้อยแค่ไหน เราถึงยอมไม่ได้ พี่อยากให้ทุกคนเข้าใจ อยากให้ทุกคนรู้ อยากให้ลูกสองคนรู้ว่าการที่คุณแม่มารู้จักกับพระเจ้า คุณแม่มีสันติสุข ลูกสองคนไม่ต้องห่วงคุณแม่แล้ว พระองค์ทรงเรียกคุณแม่กลับมาอยู่ในอ้อมกอดของพระองค์ ยอห์นบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบเจ็ด เรามอบสันติสุขไว้กับพวกท่าน สันติสุขของเราที่ทำให้กับท่านนั้น เราไม่ได้ให้อย่างที่โลกให้ อย่าให้ใจของท่านเป็นทุกข์ อย่ากลัวเลย
ขอบคุณมากครับที่ฟังคำพยานและคำหนุนใจนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าทรงตรัสกับพี่น้องทำให้พี่น้อง เกิดความเชื่อและ อยากจะมีชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ พระเจ้า ที่เราพูดถึงนี้ ส่งพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูมาเกิดในโลกเพื่อจะเอาความบาปของเราไปพระองค์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อรับความบาปความตาย โรคภัยไข้เจ็บการสาปแช่งความพ่ายแพ้ความล้มเหลว และความยากจนจากเราไปและพระองค์ประทานสิ่งดีให้แก่เรา อยากหนุนใจพี่น้องให้มาเป็นลูกของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้สร้างโลกและจักรวาลผู้ทรงวางดวงดาวไว้ในท้องฟ้าและผู้ทรงออกแบบท่านให้เรากลับมาคืนดีกับพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ดีไหมครับพี่น้องไม่ได้มาจากลิงพี่น้องถูกพระเจ้าสร้างขึ้นมา กลับมาคืนดีกับพระเจ้าโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์อธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์รักลูกมาก ส่งพระบุตรของพระองค์คือพระเยซู ลงมารับความบาปของลูกที่ไม้กางเขน ขอเชิญพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้า พระผู้ช่วยให้รอด ผู้ทรงกลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่สาม เข้ามาในชีวิตของลูก มาเป็นจอมเจ้านาย มาเป็น พระผู้ช่วยให้รอด ลูกขอกลับใจ จากความบาป ตั้งแต่วันนี้ ขอพระองค์สอนลูกปกป้อง เลี้ยงดู ตักเตือน นำทางลูก ลูกจะรับใช้พระองค์ เดินกับพระองค์ ไปจนถึงวัน ที่ลูกจากโลกนี้ไป ลูกเชื่อว่า ลูกจะไปอยู่กับพระองค์นิรันดร์ ในสวรรค์ และในโลกนี้ ลูกจะมีชีวิต แห่งชัยชนะ และมากกว่าครบบริบูรณ์ ในนามพระเยซู อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับขอแสดงความยินดีด้วยที่พี่น้องตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของพี่น้อง เพราะว่าการตัดสินใจและการสารภาพนี้จะนำพี่น้องไปสู่ชีวิตนิรันดร์และชีวิตที่ดีขึ้นขอพระเจ้าอวยพรแล้วเราพบกันในคำพยานหรือในคำสอนอื่นๆนะครับขอบคุณมากนะครับพระเจ้าอวยพรครับ